ก็มาถึงบรรยากาศเด้อพี่น้อง ร้านปิ้งย่างมะค่าว่าซั่น ต้นมะค่าเนี่ยพี่น้อง ก็คือต้นมะค่านี่แหละ มะค่าเนาะ นี่สถานที่ก็บรรยากาศเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง น้องๆ เขากำลังจะจัดร้านอยู่ค่ะ มาถึงเนาะ ถ้าเปิดไฟนี่ก็คงจะแบบบรรยากาศดีมาก ฟินเวอร์เลยแหละ นะ ดู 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 เห็นไหม แล้วตรงนี้ก็เป็นสระน้ำพี่น้องเอ้ย มาตอนนั้นเพิ่นบ่ได้เปิดเนาะ ตรงนี้จะเป็นสระ มีปลาพี่น้อง น้ำก็ใสดีอยู่นะ ดูบรรยากาศลมวีวี ถ้าเปิดไฟนี่จะสวยงามมากพี่น้อง อุ้ย ช่วงนั้นมาเนี่ยดอกทองอุไรนี่เยอะมาก แต่ตอนนี้ก็คือ นั่นแหละ แต่ก็ยังมีนี่ เห็นบ่ ถ้าเปิดไฟนี่จะสวยอีกแบบหนึ่งนะพี่น้อง นะ บรรยากาศ นี่ ไป เราจะเดินไปดูตรงนี้ มันจะเป็นตู้แช่แบบนี้เด้อพี่น้อง ก็มีผักกำลังจัดร้านอยู่ค่ะเนาะ เป็นตู้แช่แบบนี้พี่น้อง สำหรับอยู่วิถีบ้านนอกชนบทเขาก็ถือว่าโอเคนะ นี่นะคะ ให้ดูนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เนาะ เป็นบุฟเฟ่ต์มันปะครับ อ๋อ ชั่งกิโลใช่ไหม น้อง
289 บาท
289 บาท คือชั่งกิโลพี่น้อง นี่ค่ะ จะเป็นตู้แบบเลือกชั่งกิโลเนาะพี่น้อง แล้วก็ไปนั่งปิ้งย่างพี่น้อง เห็นไหม เพราะว่าแถวจังซี่เพิ่นก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง หนึ่งอะไรวะติ เพราะว่ามันอยู่บ้านนอกชนบท แต่ว่ามีแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับนั่งชิลๆ บรรยากาศหน้าหนาวเนาะ นี่ เป็นปิ้งย่างพี่น้องนะ ก็มีจังซี่ล่ะค่ะเนาะ ถือว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีครบ ก็คงจะมีเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็คือเป็นตู้แช่แบบนี้ สะอาดสะอ้านนะคะ เปิดเลื่อนชั่งกิโลเนาะ โซนนี้ก็เป็นผักนะคะ นู่นนี่นั่นก็เพิ่งจัดเด้อค่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งด่ามาว่า คือหน่อยได้นั่น เพิ่นเพิ่งเปิดร้านก็เลยมา นี่เนาะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ไปปิดเสียงเพลงเอาแล้วก็อันนี้เอา ไปเว้าไปพากย์ บ่เป็นหยังค่ะ เปิดเลย เพราะว่าไปปิดเสียงแล้วพากย์ใส่เอาก็ได้
มานี่หนูมานี่ เอารถไปเอาไม้ก่อน
นี่ก็เป็นเครื่องน้ำจิ้มนี่ค่ะ เป็นกาน้ำซุปเนาะตรงนี้ เตรียมไว้ โซนด้านหลังนี้ก็จะนี่ค่ะ เตรียมเตาไว้เนาะค่ะเนาะ มีถ่านมีเตาเตรียมพร้อมนะ พร้อมแบบว่าเพิ่นสั่งนู่นนี่นั่นก็คือนี่แหละค่ะ นะ บรรยากาศชิวๆ บรรยากาศดีๆ สวีวีวี มานั่งปิ้งย่างได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ให้ดูก็คือมันเป็นด้านหลังเด้อค่ะ ตอนนี้เนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศ เพิ่งเปิดใหม่เด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ก็เป็นเพิ่งเปิดใหม่เนาะ กะถือว่าลงตัวนะ ด้านล่างจะที่เคยมาไลฟ์สดแล้วก็เทสคลิปลงไปก็คือ ทุเรียนนะ กล้วยนู่นนี่นั่นเป็นสวนนะคะ ใครอยากมาก็มีเต็นท์เออ เป็นเดินกางเต็นท์ได้นะพี่น้อง ด้านล่างก็คือจอดรถ อันนู้นก็เป็นถนนเนาะ อันนี้คืออีกชั้นบน อีกชั้นหนึ่งคือพื้นดิน เพิ่นจะเฮ็ดเป็นสเต็ปไป ตรงนั้นก็เป็นถนนค่ะ ติดถนนนะ ห้องนงห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านเป็นสัดส่วน แล้วก็ข้างล่างก็เป็นนั่นแหละค่ะ สวนทุเรียน เดี๋ยวจะพาเดินลงไปเนาะ นะคะ นั่นค่ะ สิบ่ย่างลงไปดอกเด้อพี่น้อง <laughs> ได้เบิ่งแบบบรรยากาศด้านนี้แล้วกัน ด้านบนแล้วกัน พุ้นน่ะ เครือกล้วย เหมือนกับเป็นโคกหนองนาก็ว่าได้ หรือไร่สวนผสมเนาะค่ะ นี่คือต้นทุเรียนเนาะค่ะพี่น้อง สอบถามมาก่อนแล้วเกือบๆ 100 ต้นเด้อพี่น้อง สวนทุเรียน อีก 4-5 ปีข้างหน้านี้ ทุเรียนตรงนี้ได้กินแท้แน่นอนพี่น้อง แล้วก็ถ้ามีธุรกิจแบบนี้เนาะ ผสมผสานไป คือได้บรรยากาศแน่นะ เวลาเก็บทุเรียนปิ้งย่าง โอ้ย อยากกินทุเรียนก็สั่งได้ เบิ่งบักกอเด้อพี่น้อง ดูมะละกอพุ้น ทั้งใหญ่ทั้งยาวพุ้นเด้ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเด้อพี่น้อง อันใหญ่ยาวอยู่ด้านพุ้นก็มีเยอะแยะเด้ เนี่ยค่ะ ก็คือบรรยากาศ อันนี้ลานตรงที่เดินนั่นแหละ หรือลานนะพี่น้อง จอดรถเนาะ ก็โอเคแหละช่วงนี้เนาะ ด้านบนก็นั่นแหละค่ะ เป็นลาน ก็ถือว่าโอเค บรรยากาศได้เลยนะ ใครจะเอาไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลียนแบบหรือทำตามก็ได้เนาะ เป็นปลูกนู่นปลูกนี่ แล้วก็ทำธุรกิจนะคะ ในครอบครัวเนาะ นะคะ ให้ดูบรรยากาศมุมกว้างเลยนะ นี่พี่น้อง สะออนหยัง สะออนบักกอ เออ น้ำ มันก็เป็นเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่ก็ว่าได้เนาะพี่น้อง นี่เบิ่ง สะออนโพดโพกับหน่วยบักกอพี่น้องเอ้ย มันใหญ่ มันยาว มันอีหลีเด้พุ้นน่ะ เฮ้ย พุ้นน่ะ อันนี้ก็เป็นหน่วยปุ่มๆ ใหญ่โพดโพอีหลีเด้พี่น้อง แล้วเบิ่งกล้วยอีกพุ้นน่ะ เสียงเขียดก็ฮ้องแอบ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 อยู่ โอ้ย อย่ามาแอบท้อว่าซั่น บรรยากาศดีพี่น้อง ก็จังที่เว้าล่ะค่ะบ่อยากย่างลงไปดอกพี่น้อง บ่ได้ใส่บูทมามื้อนี้ ทุเรียนนะคะกำลังโตนะคะเกือบ100ต้นแล้วค่ะพี่น้อง อันมะกอที่ว่าขอยไปเด็ดเอาก้อนอยู่ข้างล่างหมุนพี่น้อง นั่นแหละค่ะ นี่บรรยากาศ กล้วยกับเครือใหญ่ มะกอกับหน่วยใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งปุ่มทั้งใหญ่กัน นี่พี่น้อง สะอ่อน บรรยากาศได้เลยนะ เออ นี่ อันนั้นก็คือถนนเด้อพี่น้อง ติดถนน นะ หาง่ายเจอง่ายถนนหมายเลข225พี่น้อง ชัยภูมิไป พักดีชุมพลค่ะอยู่ใกล้ๆกับตลาดบ้านท่าโป่งพี่น้อง บ่ไกลจากตรง ท่าโป่ง นี่ค่ะ โอเคละค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเนาะ เบาๆหลายยายห่าง แค่นี้ละค่อยมาอัปเดตตอนเจ้าของสิมาบางที มีโอกาสสิมานั่งอยู่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ผู้เดียว จะสินั่งกินยังใจเว้าเป็นจิ้มเป็นเจอผู้เดียวก็บ่แซ่บแล้วพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะเด้อบรรยากาศ งามๆสวยๆร้านปิ้งย่าง นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย อันนี้ก็ด้านบนเนาะด้านบนมาอัปเดตให้เบิ่ง ดอกทองอุไรก็งามหลายเออพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ให้บรรยากาศคักยังวะ โอเค
พร้อมเลยครับ
พร้อมแล้ว เอาเลยครับ
สวัสดีครับก็ ฝากร้านด้วยนะครับ เป็นร้านหมูกระทะเล็กๆนะครับ ก็คือชื่อร้านว่าต้นมะค่าแคมปิ้งบาร์หมูกระทะนะครับ ใครที่คิดอะไรไม่ออกนะครับ มากินได้นะครับแคมปิ้งบาร์หมูกระทะที่
ที่
บ้านโป่งนครนะครับ ก่อนถึงบ้านท่าโป่งนะครับ
เป็นถนนหลวงสาย
ถนนหมายเลข225ครับผม
นะอยู่ระหว่างติดกับบ้านนี้แหละเนาะ
ใช่ครับอยู่ระหว่างบ้านท่าโป่งครับโป่งนครครับ
ไม่ไกลออกจากหมู่บ้านนี้มาถึงนี่กี่เมตร
ประมาณสัก
ไม่ถึงกิโลเนาะ
หนึ่งไม่ถึงกิโลครับผม
แป๊บเดียวเนาะอึดใจ
ครับ
ปื๊ด
ครับผม
<laughs> โอเคค่ะนี่ก็คือ
ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณนะคะนี่โอ้หน้าตาดีพี่น้องมีกิ๊กมีกักมาเลยค่ะสวนกันมาสั่น บรรยากาศดีมากนะคะฟินเวอร์มากเลยนะคะขอบคุณที่ เข้ามารับชมอีกครั้งนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศพอดีอยู่จนน้องเขาเปิดไฟนะคะก็บรรยากาศดีมากนะคะผ่านไปผ่านมาเส้นทาง225ระหว่างจังหวัดชัยภูมิไป เพชรบูรณ์ก็คือวิเชียรบุรีแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ลูกค้าก็กำลังก็เริ่มมา วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะหน่อยเนาะดูท่าทางใช่ไหม นะ ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วเจ้าของช่องสิเฝ้าแล่นหนีแล้วนะบ่หนีท่านจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแต่ว่าเป็นอย่างบ่นั่งกินมาผู้เดียวมันบ่แซ่บต้องหากิ๊กหากักว่าสั่นเนาะ เว้าไปเว้าไปสั่นว่า นั่นแหละค่ะ บรรยากาศเพิ่นก็นั่งปิงสั่นโอ้ยได้บรรยากาศฟินเวอร์พี่น้องจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุก love อีกครั้งเอาให้อู้บ่อยากหนีเด้พี่น้องแต่ว่าก็จำเป็นต้องเดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศดีมาเลยค่ะตามจุด location ก็คือ บ่ไกลจากตลาดท่าโป่งหรือบ้านท่าโป่งหรือโป่งนครเด้อค่ะเด้อถนนหมายเลข225นะคะติดถนนใหญ่หมดแล้วพี่น้องรถแล่นบืดปาดบืดปาดอยู่โอเคค่ะ bye bye ทุกท่านทุกไลค์ทุก love ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า
คนทำความสะอาดเนาะ
<laughs>
แต่เช้า
นี่คือชื่อร้านเด้อค่ะเนาะ ติดถนนใหญ่ บรรยากาศนี่พี่น้อง ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วนี่ค่ะบรรยากาศ